ว้าว
เห็นว่าในขณะนี้นะครับกำลังพลทุกลำอยู่ในท่าตรงเลยนะครับ
แดดออกพอดีเลย ดูนะครับ ส่องเรือประกายสีทองระยิบระยับเลย
เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบหนึ่งนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จพระราชดำเนินออกจากพระอุโบสถ ผ่านซุ้มมงกุฎ ในเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ การปฏิบัติของกำลังพลในเรือจะอยู่ในท่าเตรียมถวายบังคมในช่วงที่พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปถวายสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย กำลังพลทุกนายจะสังเกตว่าอยู่ในท่าเตรียมพายณที่บริเวณพระบรมรูปรัชกาลรัชกาลที่สอง ผู้บัญชาการทหารเรือปลัดกระทรวงกลาโหมปลัดกระทรวงมหาดไทยนายกรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เฝ้าเฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับในเรือพระที่นั่ง จะเห็นการปฏิบัติของกำลังพลนะครับสลัดหน้ากระเบียดพายสลัดหน้าทางซ้ายมือ ครับขอเสียงปรบมือให้กับกำลังพลประจำเรือทุกท่านหน่อยนะครับเป็นขวัญกำลังใจครับ ครับกองทัพเรือขอขอบคุณทุกท่านนะครับ เราจะมีการซ้อมในครั้งที่ห้านะครับในวันอังคารที่สามกันยายนนะครับจะมีสถานการณ์ซักซ้อมนะครับเป็นไปตามสถานการณ์ของกระแสน้ำเพราะฉะนั้นแต่ละครั้งนะครับภาพของท่านที่ได้เห็นอย่างเงี้ยนะครับก็จะไม่เห็นเป็นรูปแบบเดิมนะครับ จะเห็นไปตามกระแสน้ำที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละครั้งนะครับ ก็ขอได้รับความขอบคุณนะครับทุกกำลังใจที่ส่งให้กับกองทัพเรือให้กับพวกเราในฐานะที่เป็นกำลังพลประจำเรือในการที่จะสืบสานต่อยอดและก็ส่งมอบนะครับราชประเพณีให้กับอนุชนคนรุ่นต่อๆไปนะครับเพื่อการข้างหน้าเพื่อความมั่นคงสถาพรและที่สุดนะครับเพื่อถวายนะครับเป็นพระเกียรติยศของพระองค์ท่านวันนี้กับผมพลเรือตรีไพฑูรย์ กัญญศิลป์นะครับที่ปรึกษาขบวนพยุหยาตราทางชลมารคก็ขอขอบคุณทุกท่านและก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ